เนี่ยมันช่วยเหลือเกื้อกูลแก่ธรรมที่เกิดร่วม เข้าใจยัง แต่เราจะไปรู้ว่าธรรมที่เกิดร่วมมีอะไรบ้างนี่โอ้โห มหาศาลมหาศาล ไอ้คำว่าสหชาตะเนี่ยอย่าว่าแต่นามธรรมแม้รูปธรรมอะธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลมเนี่ยเกิดร่วมกันนะ เนี่ยนี่รูปธรรมเลยนะดินก็เกื้อกูลไฟไฟก็เกื้อกูลน้ำน้ำก็เกื้อกูลลมดินน้ำไฟลมมันเกื้อกูลกันและกันเนี้ย มันเกิดร่วมกันมันมันจึงสามารถเป็นพลัง ใช่ไหมเป็นพลัง บางทีมันเกื้อกูลในฐานะอาศัยการเกิดขึ้นด้วยโดยการเกิดพร้อมกันด้วยโดยการไม่ปราศจากไปด้วยมันยังเป็นพลังปรมาณูที่เล็กที่สุดเนี่ยมันกลายเป็นพลังงานเป็นนิวเคลียร์เป็น แม้ เป็นเป็นพลังมหาศาลทำลายล้างโลกก็ได้ไอ้ไอ้เนี่ยไอ้ดินน้ำไฟลมเนี่ยมันเกื้อกูลกันแบบนี้ หรือบางทีเอามาเกื้อกูลทำ นิวเคลียร์ทำเกี่ยวในเรื่องของไอ้ปฏิเป็นไฟฟ้า ไม่เป็นไฟฟ้าเป็นแสงสว่างหรือขับเคลื่อนเครื่องยนต์กลไกให้ไปถึงจุดหมายปลายทางเนี่ยเห็นไหมไอ้ดินน้ำไฟลมตัวเนี้ย ไอ้ที่มันเกื้อกูลกันที่เป็นสหชาตะเป็นสหชาตานิสยะสหชาตติสหชาตวิคตะเนี่ยเข้าใจยังเป็นอัญญมัญญะเนี่ยแล้วมันเกื้อกูลมันสามารถเป็นพลังงานอย่างมหาศาล มันสามารถที่จะขับเคลื่อนวัตถุชนิดหนึ่งเนี่ยใหญ่โตมโหฬารมันขับเคลื่อนไปได้ด้วยวิ่งไปบนอากาศก็ได้วิ่งไปนู้นน่ะยันยันโลกอีกใบหนึ่งก็ได้เป็นต้นขนาดนั้นในนี้รูปธรรมนะ ไม่ต้องพูดถึงนามธรรมนามธรรมมันยิ่งกว่านั้นอีกถ้ามันเกื้อกูลแก่กันและกันแล้วเข้าใจยัง มันเกื้อกูลขนาดไหนรู้ไหมสาชาตะเนี่ย มันเกื้อกูลขนาดว่าถ้าเป็นบาปมันก็เกื้อกูลบาป อ่าถ้าเอากลุ่มสาชาตะสาชาตะนิสยาสาชาตะติสาชาตะวิคตะอัญญมัญญะขึ้นมาเนี่ยมาร่วมกันอีกเยอะนะมันเกื้อกูลทำให้เป็นบุญที่เข้มข้นก็ได้เป็นบาปที่เข้มข้นก็ได้จนถึงขนาดเนี่ยไปประชุมในอริยมรรค มันเกื้อกูลกันและกันสลัดกิเลสหลุดเลยแค่นี้ เข้าใจกิเลสหลุดจากขันธสันดานได้ด้วยขนาดนั้นไอ้คำว่าเกื้อกูลกันและกันเนี่ยเข้าใจยัง ช่วยเหลือกันและกันเกื้อกูลกันและกันเนี่ยขนาดนั้นและในขณะเดียวกันเวลามันบาปมันมันรวมตัวกันขึ้นมาปุ๊บเนี่ยมันก็สลัดปัญญาทิ้งเลย แล้วมันทำให้บาปเข้มข้นขึ้น ทำให้รู้สึกเหนียวแน่นขึ้นแล้วทำให้บาปนั้นน่ะ จมดิ่งแล้วก็ลึกได้อย่างนี้เป็นต้นเข้าใจยังครับ ไอ้คำว่าสหชาตาเนี่ยนั้นเราไม่ค่อยเข้าใจเรื่องเหตุปัจจัยตรงเนี้ย ถ้าเข้าใจเหตุปัจจัยอย่างนี้กลุ่มนามธรรม และรูปธรรมทั้งหลายเหล่านี้ มันสามารถที่จะเกื้อกูลกันและกันในลักษณะแบบนี้ ฉะนั้นถ้าเราเข้าใจระบบการทำงานของสหชาตปัจจัยเนี่ยไม่ว่าจะเป็นกองที่เป็นกุศลไม่ว่าจะเป็นอกุศลเป็นชีวิตจิตใจไม่ว่าจะเป็นธาตุดินน้ำไฟลมเนี่ยเราจะเข้าใจได้ชัดขึ้นเอาไปทำประโยชน์ก็ได้ ดินน้ำไฟลมที่มันเป็นประชุมกันแล้วเอาไปทำประโยชน์ได้เอาไปทำเป็นเอาเป็นโทษก็ได้ มองเห็นไหม มันเป็นไปลักษณะแบบนี้ นี่แหละว่าส่วนอัญญมัญญปัจจัยเนี่ยก็แปลว่าทำที่ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ธรรมที่เป็นทั้งเหตุและผลสลับกันไปมาให้กับกันและกันสลับกันได้ทุกหมดหมดเลยอัญญปัญญาเนี่ย เช่นเอา โลภะ มาเป็นอัญญมัญญปัจจัย เอาทิฏฐิที่เกิดพร้อมมาเป็นอัญญมัญญปัจจยุบันได้นะ อ่าอีกตัวตัวโลภะมาเป็นเหตุตัวทิฏฐิมาเป็นผลเอาทิฏฐิมาเป็นเหตุตัวเหตุก็ได้ เอาตัวโลภะมาเป็นผลเนี่ยเงี้ยมันมันสลับซึ่งกันและกันก็คือมันทำที่ช่วยเหลือซึ่งกันและกันคุณช่วยเหลือฉันฉันก็ช่วยเหลือคุณ คุณเกื้อกูลฉันฉันก็เกื้อกูลคุณ คุณไหว้ฉันฉันก็ไหว้ตอบนะมันจะช่วยเหลือซึ่งกันและกันอย่างเงี้ยเยอะมากเวทนาขันธ์สัญญาขันธ์สังขารขันธ์วิญญาณขันธ์กลุ่มนามธรรมเหล่านี้มันจะช่วยเหลือซึ่งกันและกัน มันไม่ใช่แค่เกิดร่วมกันนะไม่ใช่เกื้อกูลหรือไม่ใช่เกิดร่วมกันที่บอกว่า ช่วยเหลือเกื้อกูลเท่านั้นมันจะมีการ ช่วยเหลือซึ่งกันและกันมันไม่ใช่แค่เกื้อกูลมันช่วยเหลือซึ่งกันว่า ไอ้กรณีของตัว โทสะเนี้ย กับโมหะเนี้ย เป็นอัญญมัญญะแก่กันได้ ทำที่ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน บางทีก็แปลว่าแก่กันและกัน ขาดกันไม่ได้ โมหะกับโทสะเนี่ยไปไหนไปด้วยกัน ถ้าไม่มีโมหะโทสะก็เกิดไม่ได้ถ้าไม่มีโทสะโมหะก็เกิดไม่ได้ ถ้าไม่มีโลภะ โมหะก็เกิดไม่ได้ถ้าไม่มีโมหะโลภะก็เกิดไม่ได้เนี่ยมันมันมันแก่กันและกันแบบนี้ก็ใช่ เราต้องแพ็กกันเป็นคู่ไปเท่านั้นมันจึงจะสามารถ สำลิดผลในการเป็นบาปเนี่ย ต้องช่วยเหลือซึ่งกันและกัน เท่านั้น แต่ถ้าระหว่าง คนละกลุ่มคนละกองไม่ได้นะเช่นอกุศลกับกุศลกับอกุศลเนี่ยจะไม่เป็นอัญญมัญญะแก่กัน ไม่เป็น เช่นโทสะกับเมตตาเนี่ยเป็นอัญญมัญญะแก่กันไม่ได้ ไม่ได้ใช่ไหม เข้าใจไหม มันต้องเป็นกลุ่มพันเดียวกัน
ที่พระอาจารย์บอกว่า ถ้าไม่มีโทสะโมหะก็เกิดไม่ได้อันนี้พูดในฐานะเป็นโทสะมูลจิตใช่ไหมคะ
อะไรนะ
ที่พระอาจารย์บอกว่า
โทสะเจตสิก
ถ้าถ้าไม่มีโทสะโมหะเกิดไม่ได้อันนี้พูดในฐานะอยู่ในโทสะมูลจิต
ใช่ แก่กันและกันขณะเดียวกัน ในโทสะเนี่ย เอาโมหะออกเป็นโทสะไม่ได้หรอก ในโทสะมุทิจิตเนี่ย มันเป็นไม่ได้มันจะต้อง ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน เพราะว่าถ้าโทสะอยู่ที่ไหนโมหะต้องอยู่ที่นั่น โลภะอยู่ที่ไหนโมหะก็ต้องอยู่ที่นั่น โมหะอยู่ที่ไหนโทสะก็ยังต้องอยู่ที่นั่นอย่างนี้เป็นต้นมันในขณะจิตนั้นๆพูดถึงในขณะจิตนั้นๆไม่ใช่คนละขณะจิต ไม่ใช่คนละขณะจิต นั้นกรณีอย่างนี้ก็คือว่านี่คือกลุ่มอัญญมัญญะ ส่วนคำว่านิสยะเนี่ยอันนี้ไปเร็วๆนิดนึง ทำอันเป็นที่พึ่งพิง ไอตัวปัจจัยหมายถึงตัววัตถุเนาะ เช่นจักขุประสาท โสตประสาทเนี่ยจักขุประสาทอยู่กลางตาดำนะโสตประสาทอยู่ในนั่นแหละ กลางรูหูนั่นแหละ ก็มีวงแหวนเนี่ย แล้วก็ฆานประสาทในรูจมูกชิวหาประสาทที่ลิ้นกายประสาททั่วแผ่นกายทั้งหมด แล้วก็ หัตถยวัตถุ หรือว่าตัว หัตถยวัตถุเนี่ย อันนี้พวกวัตถุ วัตถุเหล่านี้ ทำเป็นที่พึ่งพิงแก่นามธรรม บรรดานามธรรมทั้งหลายเหล่านี้ถ้าไม่มีวัตถุเหล่านี้ เกิดไม่ได้ เกิดไม่ได้ หมายความว่าการเกิดขึ้นปรากฏการเช่นการเห็นเป็นต้นเหล่านี้ การเห็นเป็นต้นเนี่ยถ้าไม่มีตัว วัตคือจักขุวัตถุแล้วการเห็นเกิดไม่ได้ ไอ้นามธรรมจะไปทำกิจในการเห็นไม่ได้ ถ้าไม่มีโสตวัตถุแล้วเนี่ยการได้ยินเกิดไม่ได้ ถ้าไม่มีฆานประสาทและการได้กลิ่นเกิดไม่ได้ ไอ้ไอ้สภาวธรรมที่เข้าไปรู้กลิ่น ถ้าไม่มีชิวหาประสาทและการเข้าไปรู้รสเป็นไปไม่ได้ไม่มีกายประสาทและการรู้เย็นร้อนเป็นต้นไม่ได้ถ้าไม่มีหัตถยวัตถุแล้วเนี่ยการเข้าไปรับรู้เรื่องราวต่างๆเป็นไปไม่ได้อย่างเงี้ยเห็นไหมทำเป็นที่พึ่งพิงจริงๆถ้าพูดอย่างนี้เขามีอุปการะไหม มีมากไหม แต่ในขณะเดียวกันเพราะมีเขานี่แหละก็เลยเป็นตัวทุกข์ ถ้าดับประสาท <coughs> ดับวัตถุหกได้ ไม่ต้องอาศัยวัตถุหกเลยเนี่ยมีไหม มีสัตว์ที่ไม่ต้องอาศัยวัตถุเลยไหม
ทำ
มีไง อรูปภพอ่ะ <coughs> ไม่มีจักขุวัตถุด้วย ไม่มีโสตวัตถุไม่มีฆานวัตถุไม่มีชิวหาวัตถุ ไม่มีกายวัตถุไม่มีหัตถยวัตถุ เอาแล้วนามธรรมเกิดยังไง เกิดยังไงครับ เอาเกิดยังไง
ภาษาบาลีค่ะ
อ้าววัตถุไม่มีสักวัตถุเลยไม่มีนิสยปัจจัยตัวนี้เลย <coughs> แล้วมีอะไรเป็นนิสยกับเขาแม้ที่อาศัยเขาคืออะไร
กัน
เอาท่านมหา ถามท่านมหาถามในนี้ก็ไม่มีใครตอบกัน กลุ่มอรูปภพเนี่ย เขาไม่มีตาไม่มีหูไม่มีจมูกไม่มีลิ้นไม่มีกายไม่มีหัวใจ และนามธรรมเขาเกิดยังไง อาศัยอะไรเกิดอะไรเป็นนิสยปัจจัยแก่เขาอันนี้หมดเนี่ย
กราบนมัสการพระอาจารย์ครับขอโอกาสครับ อาศัยมรณาสันนวิถี เอ่อตอนห้าร้อยมหากัปที่แล้วครับ แล้วก็มีนามธรรม ในจุติจิตก็เป็น นิสยปัจจัยให้ปฏิสนธิเกิด ในห้าร้อยมหากัปข้างหน้าครับ
เอาว่าไงหมอแจง อรูปภพเนี่ยเขาไม่มีรูปขันธ์นะ เออมีสัตว์ประเภทนี้อยู่ได้คือมีเวทนาขันธ์สัญญาขันธ์สังขารขันธ์วิญญาณขันธ์มีนามธรรมอย่างเดียวก็อยู่อย่างนั้นแหละ อายุยืนมากมากกว่าห้าร้อยมหากัป เพราะอยู่ในรูปภพ อ้าวว่าไง
ตอนที่เรียนจำได้ว่าพระอาจารย์บอกว่าเขาอาศัยอารมณ์เป็นตัวทำให้นามธรรมเกิดเจ้าค่ะแต่ตอนนั้นไม่เข้าใจว่ายังไงเจ้าค่ะ อาศัยอารมณ์เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวให้นามธรรมเกิดได้เจ้าค่ะ
อ้าวท่านวินว่าไง ถามผม
ครับขอโอกาสพระอาจารย์ครับ ก็ตัวอรูปพรหมเขาก็ใช้เขาอาศัยอดีตกรรมและอารมณ์ครับอาจารย์ ตัวอารมณ์ก็เป็นอารมณปัจจัยส่วนตัวอดีตอดีตกรรมก็เป็นทั้งตัวนานัคคณิกะกรรมปัจจัยก็ได้หรือว่าเป็นปกตูปนิสยปัจจัย ที่ ทำให้ตัวจิตและเจตสิกเกิดขึ้นไงครับอาจารย์
อ่าแล้ว ท่านนิสยปัจจัยเขามีไหม
มีสหชาตนิสย
ก็มีตัวสหชาตานิสยปัจจัยครับอาจารย์ใน
ตัวไหนอ่ะ
ในจิตเช่นตอนที่เขากำลังเข้าอรูปฌาน อรูปฌานทั้งหมดตัววิตกตัวอุเบกขาเอกคตา
ถ้าเขาอยู่ธรรมดาเขาคิดอันนึกอะไรกัน ถ้าเขาเขาเขาถ้าออกจากฌานเนี่ยเขาอยู่ยังไงอ่ะ พวกนี้ถ้าออกจากฌานสมาบัติเขาอยู่ยังไง
ออกจากฌานเขาก็เขาก็จะไม่สามารถไปรับอารมณ์อื่นได้ที่เป็นสีเสียงกลิ่นรสสัมผัสแล้วก็ทำอารมณ์ที่มันที่มันอยู่นอกจากที่เขาสามารถรับได้ไงครับอาจารย์
แล้วก็รับยังไง เงียบเงียบทำท่าเงียบกัน ทำท่าเงียบ อ่าทำท่าเงียบคืออย่างนี้ เอาว่าไงเนี่ย อภิธรรม บัณฑิตเนี่ย <laughs> อภิธรรมบัณฑิต คืออย่างนี้ เอ่อ คำว่าอาศัยอดีตกรรมและอารมณ์เนี่ยอันนั้นเป็นการกล่าวอดีตกรรมก็อย่างที่ท่านวินพูดเนี่ยนานัคณิกกรรมะ คือเขาอาศัยจากกรรมที่เขาทำอรูปสมาบัติอรูปฌานเจตนากรรมที่อรูปฌานเนี่ยเป็นนานัคณิกกรรมปัจจัยแก่ตัววิญญาณคือวินตัวตัวอรูปปฏิสนธิอรูปภวังค์ของเขา ทีนี้ถ้านามธรรมอ่ะ นามธรรมที่เขาเกิดอยู่นั้นน่ะเขาก็อยู่ในตัวสมาบัติของเขาในในสมาบัติของเขาเนี่ยเขาไม่ต้องอาศัยวัตถุเลย ไม่ต้องอาศัยวัตถุแต่เขาก็มีนิสยปัจจัย ใช่ไหมอย่างยกตัวอย่างเช่นเวทนาขันธ์สัญญาขันธ์สังขารและขันธ์วิญญาณขันธ์ของเขาเนี่ยที่เป็นสาชาตานิสยาสาชาตติสาชาตวิกตาเนี่ยอัญญมัญญะเนี่ยเขาก็มีปัจจัยของเขาอีกมากมายอาศัยก็เกิดเวทนาอาศัยสัญญาขันธ์สัญญาขันธ์อาศัยสังขารและขันธ์อะไรก็แล้วแต่เถอะเขาก็เป็นอาศัยปัจจัยแล้วก็อาศัยซึ่งกันและกันเป็นอัญญมัญญะต่อกันและกันทุกๆขณะ และในขณะเดียวกันเขาก็รับอารมณ์ การรับอารมณ์ของเขาเนี่ยโลภะก็เกิดกับเขาได้โมหะก็เกิดเขาได้กุศลจิตก็เกิดขึ้นกับเขาได้ใช่ไหมถ้าเป็นปุถุชนโดยทั่วๆไปเนี่ย เขาก็ออกจากฌานสมาบัติปกติของเขาเนี่ยเขาก็เป็นไปตามเนี่ยเพลิดเพลินในธรรมารมณ์ของเขาไป เขานึกหน่วงอะไรได้เขาก็เพลิดเพลินในอารมณ์นั้นยินดียินดีในสภาพที่เขาเป็นอยู่ก็อยู่อย่างนั้นแหละ ก็เกิดดับสืบต่อเกิดดับสืบต่อเขาก็มีความสุขกับการที่เขาได้อยู่อย่างอย่างนั้นเนี่ยไม่ต้องเห็นเพราะเขาเบื่อตาเขาเบื่อจักขุประสาทเบื่อโสตประสาทเบื่อฆานประสาทเบื่อชิวหาประสาทเบื่อกายประสาทเบื่อหทัยวัตถุเบื่อรูปธรรมทั้งหมด หมู่สัตว์เหล่านี้เขาเขายินดีเฉพาะนามธรรม เขาไม่อยากเห็นไม่อยากรับรู้อะไรทั้งนั้นด้วยเจตนากรรมของเขาที่เขาทำเขาจึงได้สภาพแบบนั้น ได้สภาพกลุ่มนามธรรมคือเวทนาขันธ์สัญญาขันธ์สังขารและขันธ์วิญญาณขันธ์แบบนั้น แล้วเขาก็ ถ้าเขารู้สึกนั่นหน่อยเขาก็เข้าสมาบัติเขาที่เขาเคยเข้า ที่เขาเคยได้ของเขาถ้าเขาไปฝึกต่อเขาก็เข้ายิ่งเข้าอย่างนั้นเขาก็รู้สึกมีความสุขมาก ลืมเดือนลืมปีลืมฟ้าลืมดวงอะไรทั้งหลายไม่สน เนี่ยเขาถือว่ามั่นคงเป็นนิพพานของเขาไปแล้วเขาเข้าใจผิดเป็นอย่างนั้นไปแล้ว แล้วก็ออกมานิดหน่อยรับมีโลภะโมหะมีกุศลจิตบ้างก็รู้สึกไม่มีความสุขก็กระเด้งกลับเข้าไปใหม่อยู่อย่างเนี้ย เขาจะมีอายุของเขาอยู่กรรมอันหนึ่งให้ผลของเขาเนี่ยมีอายุ มากกว่าห้าร้อย ไม่ต่ำกว่า พันหกร้อยมหากัปเนี่ยนะ ไม่นะ ไม่ต่ำกว่าพันหกร้อยพันหรือเป็นเนี่ยเป็นหมื่นๆแล้วว่าเอางี้ อ่า อาราลดาบทอุทกดาบทเนี่ย พระพุทธเจ้ามาตรัสรู้ข้างหน้าอีกเป็นพันองค์ก็ยังไม่หมดอายุไขเงี้ย ใช่ไหม อ่ะลองดูทีเนี่ย ถ้าในอากาสานัญจายตนะก็สองหมื่นมหากัปว่างั้น จบเลยงานนี้ ถ้าเนวะก็แปดหมื่นสี่พันมหากัป ไม่ต้องพูดถึงแล้ว นั่นแหละก็เข้าใจเป็นนิพพานของเขา แต่คุณรู้ไหมว่าพระอริยะก็มี ถ้าพระอริยะทำไมมี ทำไมไปเกิด เป็นพระอริยะทำไมน้อมไปเกิดในรูปได้เพราะอะไรรู้ไหม อัธยาศัยที่เขาสั่งสม ที่เขาชอบสภาพแบบนั้น แต่เขาไปพัฒนาต่อเป็นพระอรหันต์แล้วเขานิพพานที่นั่นเลย โดยมากเขาพัฒนาเร่งนิพพาน ของเขา เขาไปนิพพานเนี่ยนะ แต่ด้วยกำลังของโมหะที่ยังเหลือเศษอยู่เนี่ยเขาก็ไปอยู่ติดอยู่โอ้โหไม่รู้เท่าไหร่ สรุปแล้วเวลาเรา เวลาเราระลึกฉะนั้นพุทธคุณเนี่ย จึงปรากฏ อยู่ในแม้ในอรูปภพ บุคคลเหล่านี้ไม่เคยเขาไม่เคยที่จะลืมไม่เคยที่จะระลึกถึงพุทธเจ้าไม่มีเขาระลึกอยู่ตลอดนี้เป็นต้น ฉะนั้นคำว่านิสยะเนี่ย ไม่ใช่แค่รูปธรรมอย่างเดียวใช่ไหม แม้นามธรรมก็เป็นที่อาศัยให้กับนามธรรม ที่เกิดพร้อมกันกับตน เป็นสหชาตานิสยะ นี่เป็นไปในลักษณะแบบนี้อยู่ในสหชาตชาติ แต่ถ้าหัตถยวัตถุสิ หัตถยวัตถุเนี่ย ในรายละเอียดตรงเนี้ย ลึก นะเรื่องปัจจัยเหล่านี้ หัตถยวัตถุที่เป็นที่อาศัย ที่เป็นที่อาศัยให้กับกลุ่มนามธรรม ยกตัวอย่างนะ สมมุติว่าเรา ใกล้จะตาย ใกล้จะตายนะ เราก็ ต้องมีหัตถยวัตถุเป็นที่อาศัยใช่ไหม หัตถยวัตถุเป็นที่อาศัย แล้วหัตถยวัตถุนั้นน่ะ ก็ใกล้จะดับแล้ว หมดกำลังลงแล้วใกล้จะหมดกำลังลงแล้ว สมมติถ้าโลภะ คนใกล้ตายนะมีโลภะเกิดขึ้น และโลภะก็อาศัยหัตถยวัตถุนั้นด้วย แล้วก็สามารถไปเอาหัตถยวัตถุนั้นเป็นอารมณ์เป็นอารมณ์ปัจจัยได้ด้วย นี่ขนาดนั้นนะ ไอ้สหชาตานิสยะ เออตัวตัวนิสยะเนี่ยเป็นวัตถุปุเรชาตานิสยะ แล้วก็วัฏฐารมณปุเรชาตานิสยะเนี่ยเห็นไหม วัฏฐารมณปุเรชาตานิสยะ บางทีเป็นวัฏฐารมณะ รับละวัฏฐา เป็นตัวเป็นอารมณ์ที่เป็นอารมนาธิบดีด้วย ก็มีนะ เออคนเวลาใกล้จะตายเนี่ย สมมตินะ เวลาเราใกล้จะตายเนี่ยเราสามารถที่ไปกำหนดการเต้นของหัวใจตัวเองได้ไหม ตึกได้ หายใจเริ่ม ตึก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 เนี่ย เราตายแน่เราตายแน่เราตายแน่ใช่ไหมโทสะเกิดก็ได้ เครียดแล้วอุ้ยหัวใจเราเบาลงแล้ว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 โอ้ยนี่กังวลกูต้องจากนู้นจากนี้แล้วต้องจากเนี่ยฟุบ กลุ่มนี้กลุ่มสัตว์นรกเป็นแบบนี้ ถ้ากลุ่มเปรตนะ ดีใจเหลือเกินกูทรมานมานานแล้ว อยากจะเปลี่ยนภพสักทีไม่ไหวจะเคลียร์แล้ว ไม่ไหวจะเคลียร์แล้วหัวใจก็เต้นตึกตึกเบาลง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 ดีใจอย่างยิ่งเลยได้ไหม ได้เห็นไหม เนี่ยกลุ่มเป็นหัวใจเอาหัวใจเป็น เกิดกุศลก็ได้ เกิดกุศลก็ได้ พิจารณาเห็นความจริงของชีวิต ไม่อะไรอาวรณ์อะไรเลย เห็นการเต้นของหัวใจปึ๊บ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 เห็นความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาเห็นความจริงของชีวิตเนาะหัวใจก็เต้นตึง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 เบาลงเบาลงเบาลง แล้วก็ สงบ อยู่กับการเห็นความจริงนั้นฟึบ เออรับหัวใจเป็นอารมณ์ เป็นในมรณาสนวิถีเป็นแบบนี้ก็มีนะอย่าลืมนะ แต่มันรับมาก่อนแล้วจนถึงใจขาดตายจนมีหัวใจเป็นลม นี่เป็นแบบนี้ แล้วเวลาคนใกล้จะตายเนี่ยหัวใจมันจะเต้นดังดังมาก ปึกปึกปึกรู้สึกทุกเวลาเลย ยิ่งทุกวันนี้มีเครื่องเลยแล้วนี่ไม่ต้องพูดถึงแล้วปึกที่เครื่องก็นึกถึงหัวใจตัวเองตึงตึงตึง แล้ว ถ้าเราใกล้จะเสียชีวิตเราอยากจะมีหัวใจเป็นอารมณ์ไหมจะรับหัวใจเป็นอารมณ์ไหม มันไม่เกี่ยวกับรับอะไรเป็นอารมณ์มันเกี่ยวว่าตอนนั้นน่ะสติสัมปชัญญะจะเกิดหรือเปล่าหรือจะโลภะเกิดหรือโทสะเกิดหรือโมหะเกิด หรือว่ากุศลจิตเกิด ก็มีแค่ประมาณแบบนี้ ตอน นี่ก็เล่าให้ฟัง โอ้ ที่ที่มีประสบการณ์ตรงนี้เล่าให้ฟังตอนที่พระอาจารย์ป่วยหนักๆอาการแย่นอน เนี่ยหนักเข้าหนักเข้าความรู้สึกทางด้านร่างกายมันค่อย drop ลงกันหมดแล้ว ตอนนั้นก็เนี่ย มนสิการว่า วางหมดแล้ว แล้วก็ไปมนสิการถึงหัวใจ ตึกตึกตึกแล้วก็นึกถึงวิถีนี้เลยตอนเนี้ย นึกถึงในนิสยปัจจัยเนี่ย โอ้ยวัฏฐารมณปุเรชาตปัจจัยวัฏฐารมณปุเรชาตถิรับวัฏฐารมณปุเรชาตถะตถิวิกตะตถิและอวิกตะ แล้วก็นึกถึงวัฏฐารมณะด้วยโอ้นี่เอง ที่คน ใกล้ตายแล้วมีหัตถยวัตถุเป็นอารมณ์เนี่ยว่างั้น แล้วบางคนก็เป็นโลภะ ทิฏฐิ ดวงใดดวงหนึ่งไปเป็นเปรตก็มีทิฏฐิไปเป็นอสุรกายก็มีไปเป็นสุรกายก็มีเป็นโทสะเป็นสัตว์นรกก็มีเป็นโมหะไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานก็มีเป็นกุศลเป็นมนุษย์หรือเป็นเทวดาเป็นต้นก็มีโอ้ตรงนี้นี่เอง เรารู้สึกตื่นเต้น ตื่นเต้นไว้ศึกษาซะเลยไม่ได้ศึกษามานานแล้วไอ้หัวใจใกล้จะหยุดเต้นเนี่ยว่างั้น ก็เข้าไปดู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  เลยได้เรียนปัฏฐานเลย ในห้อง ไอ ซี ยู เรียนคัมภีร์ปัฏฐานจริงในห้อง ไอ ซี ยู ตอนนั้นโอ้โหมนสิการนึงโอ้อำนาจปัจจัยเท่าไหร่นะก็นึกเลยในนี้ อำนาจปัจจัยสงเคราะห์เท่าไหร่นี่เนี่ย อ๋อนี่กลุ่มวัตถุปเรชาตชาติมาแล้ว แล้วก็วัฏฐารมณะด้วยได้อารมณชาติด้วย อารมณปัจจัยอารมณาธิปติอารมณูปธิได้ได้ไหมเนี่ยดีใจเป็นโลภะ แน่นอนยุ่งงานเนี้ย ว่างั้นเถอะ ถ้าเข้าใจใช่ไหม มันเห็นเนี่ยมันเข้าใจอ่ะ ฉะนั้น